มื้อนี้พาทีมงานมาหมานสุคนเลยครับ
หมานอีหลีพี่น้องหมานเลย
เหลือกระตา
ตาหน่อยกระตาใหญ่กระเต็ม
ทุกคนเลยครับบ่มีไผน้อยหนาเลย เต็มกระตาทุกคนเหลือหอดถุงหูหิวก็มี ทีมงานอื่นเพิ่นมาเพิ่นว่าเห็ดมันห่าง ล้นตาล้นตา เหลือถุงเหลือถุง
ชายเสมอ
ปาด
บ๊ายบาย
ว่ามันกระตาหน่อยๆเด้อพี่น้องนี่ <laughs> หมานทุกคนหมานทุกคน
ใครอยู่ใครอยู่
มีเห็ดกินบ่ล่ะ
หมานทุกคนจ้า
อุ้ยงามๆครับ เผิงแสบอีกชนิดนึง
หวานล่ะเห็นบอนดอกหนาตุดปืดเลยนะ อุ้ยสองดอกตุน โอ้ยเห็ดผึ้งเขาแล้วพี่น้อง
ผึ้งดำก็มาแล้วครับ
หวานแล้ว เห็ดสูตรชนิดนี้กินแกงแกงแซ่บแซ่บ
เนี่ยหาอย่างนี้จังน้อยครับ เพิ่นดำ
นี่เห็ดหยังเห็ดขลายบ่
ใส่โอ้เห็ดอะไร เพิ่งต้อ มีสามครับ
นี่แล้วเห็ดผึ้งแซ่บ
แนมดีๆใบไม้ปกใบไม้ปก
แนมดีๆซองเอาดี แม่น
ส่องหาจุด <laughs> ลบดีครับ
ดอกงามค่ะ ดอกนี่
ใช่ พอมันมีสามจุ่มครับ ละโงก เจอสามจุ่ม โอ้จุ่มสวยๆ สามครับ บัวาครับ คู่นี้ คู่แฝดคู่แฝด หวานบักหวาครับ
สวยจัง
กล่องขึ้นฟ้า ช็อกโกแลตปกติออกหมูใหญ่เด้อครับ แสดงว่าเพิ่งกำลังเริ่ม ช็อกโกแลตดอกงามๆครับ วาครับ หวานบักหวาหวานข้าวกำ มีสองไข่ครับ ละโงกดง ละโงกขาว กำลังตูเมื่องาครับ พูนดอกบานใหญ่เพิ่น มีหมู่อีกบ่หรือบานเดียวพูนเห็นบ่ พี่ มีหมู่อีกบ่หรือสิบานอยู่ผู้เดียวเท่าเลย บ่มีอีหลีข้างๆบ่มี เห็นบานเดียว ขาลายเลือดตรงนี้3ดอกครับ สินหมู่เพิ่นบ่ ก็เริ่มบานแล้วบานงามๆครับ เห็นบ่พุ่น
ก็คือมัน โอ้
หมู่นี้7ดอกครับ เก่าพุ่นแหละเอาตัวลมก่อนนั่นไต่ดามมีด เป็น10เหมือนกัน นี่ทางปีนะ คนละคนกระลม ทางที่สอง จะไปสาวหน่วยอีหยัง
พี่ดอกนึง
เก็บมาเก็บมาพี่เอาดอกงามๆพี่ ผึ่งช็อกโกแลต ผึ่งสาดผึ่งนาห่อครับ มีตูมครับ ขามแดงครับ หมูว่าท่านเห็นเป็นหมูอยู่ครับ มาหมูนี้หลายดอกอยู่ครับ
โอ้หนึ่ง
หมูใหญ่เติบอยู่ขาไล่เลือดครับ ดอกกำลังงาม ดอกบัวใหญ่ปานใด
เหยียบจุ่มมันจะ
ดอกนี้ ดอกกว่า3ครับ เป็นหมูใหญ่เติบอยู่ครับเดี๋ยวพ่อแกงอยู่ ทั้งผีตุ่มกำลังงามๆเลย ตุ่มกำลังสวยเลย 5-6 ดอกเลยทั้ง ดอกหนึ่ง 3ครับ ดอกใหญ่ๆอ้วนๆครับ
มันตุกๆเลยเนาะ
ใส่ใหญ่ก็มีสวยๆ
คนหลายเนาะตะเพียงเนาะ
ก็มือว่าดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ เขาตุ่มกำลังงามๆครับ
เอาบ่ได้เด้อเต้นเตะหลาย
อุ้ยครับ
เขาไปเด้อไผสิเขา
นี่
พี่เฮ็ดเต็มอยู่พุ่น
เขามาเอาพี่เต็มเลย
มันเอาบ่ได้เต้นได้พอมึง
แตนกระบอกย่าน หมอนั่นว่าแตนกระบอกย่านเพิ่นนะ
เต้นแตกอุ้ยมืดแขนเลย
<laughs> มาพี่มาพี่พี่น้องมาพี่มาพี่
เอาไปเลยมันเป็นคนละโต๊ะสองโต๊ะ
มาพี่พี่น้อง
ว้าวดอกเต้น
<laughs> นี่ห้างมัน นี่ห้างมันอยู่นี่เอง นี่ตำๆนี่
ตามเลยมันเอาแขนข่อยหมด
อุ้ย <laughs> เจ้าของเพิ่นเฝ้าเห็ดพี่น้อง
เฮ็ดหลายโพด
<laughs> นี่ตำๆนี่นี่ นั่นดิตำๆต้นน้อยๆนั่น มีแต่เห็ดขาลายครับ
มีแต่เฮ็ดขาลายเสียอย่างเดียวแป้นหลาย
ขาลายเลือดครับ
หมูมันไงเว้ย
เจ้าของเพิ่นเฝ้า <laughs> แบ่งกันเลยเด้อเจ้าที่เอ้ย <laughs> ให้ลูกหลานไปแกงนะ
มันออกทางขุนมันบ้าน
ให้ลูกหลานไปแกงนะครับ
หมูขอย่าง
นั่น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  นั่นนั่น ก็ไปเดียวดอกไต่ห้างเพิ่นเลยเนาะ ฮะ
ผู้บ่เห็นมันยางมากหัวหมูมันไงเว้ยเออหมู
อุ้ย พี่เบิ้ง เป็นหมูเลยครับเป็นหมูเลย นั่นเด้ห้างอย่าอาจจะเข้ามาได้ห้างเด้นั่น อุ้ยทั้งเฒ่าทั้งเอาว่าได้ครับนี่ทั้งเจ้าของเพิ่นเฝ้า
ผู้ใดสิบอกมึงเฮ็ดหมอหมูเอาเนี่ย มันมีแต่ดอกใหญ่ๆเว้ยไผสิบ่เสียใจ
ถ้าดอกจากห้างแปลนมากครับ <laughs> ถือไปไล่ๆอยู่ ออกดอกเดียวอยู่แล้วครับบ่เห็นหมูเพิ่น หมูเพิ่นนาสิ
โอ้ย กล่อง
พระเจ้าย่างก้อนเอาไปแล้ว <laughs> ตัวนี้มันอยู่บัง จุ่มสามดอกเลยครับ พึ่งข้าวพึ่งหวาน กำลังงาม พึ่งหมึกวาครับ อู้ดอกนี้ขึ้นล่าล่ะ พอมองนี้หาดอกครับ ละโงก พ้อหาบาน บานสาม สองตูม อีกสองตูมครับ ล้มปองงองอยู่ พ้อดอกบาน ดอกบักใหญ่เลยครับ ก็มี ชาเขียวก็มาสวยๆ ผึ้งสาดครับ หัวผึ้งหน้าห่อ ดอกงามคักเลยครับ ผึ้งขาวผึ้งหวาน นี่ใหญ่ๆเลยครับ ผึ้งหน้าห่อ ผึ้งสาด ผึ้งสาดสองดอกครับ สาดหน้าห่อ ทางหลังแตก
งามเนาะ
หมานเห็ดละโงกเหลืองครับ สามตูม
โอ้
อยู่นำกัน อยู่นำกันพุ้นทั้งหน้าเห็ดละโงกขาว ครับ ละโงกขาวทั้งพุ้น ทางในมาก่อนครับ อยู่ห่างกัน บานหนึ่งอยู่ทางในครับ โอ้ ตัวนี้ข้อหักข้อหอยอยู่นี่
นั่น เป็นหยัง
คำแดงอีกดอกครับ
สวยๆเลย กำลังออก
ชาเขียวกำลังตุ่มงามๆครับ อู้ ดอกงามๆครับ อุ้ย สี่ตุ่มสวยๆครับ
หมาน สวยงามดี
ออกอยู่ข้างเห็ดเผิ้งน้ำตาล ไซส์ตลาดต้องการเลยไซส์นี้ ซื้อง่ายขายคล่อง สวยๆ ช็อกโกแลตครับ รู้บอกว่าตัวนี้ว่าแต่ช็อกโกแลต ว้า มาพ้อเห็ดขาลายเลื่อยกันแล้วครับ ดอกงามๆเลย กำลังสวย กำลังสวย ทางใน ทางในอีกครับ ทางในอีก ดอกใหญ่ๆเลยครับ อุ้ย ดอกใหญ่ๆเลย ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ ขาลาย อุ้ย ตุ่มสวยๆครับ กินน้ำพักยก คุณแม่เพิ่นก็บ่พัก
เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่หาย
อุ้ย เจอเขาดงใหญ่ครับ เจอของดีแล้ว เขาดงใหญ่ เขาดงใหญ่ ดอกใหญ่ๆ เลย เขาดงใหญ่กำลังบาน สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย อันนี้สอง เจอของดีแล้ว สิ่งที่ตามหา ดอกใหญ่บานเพอเวอร์ครับ อุ้ย เป็นหมู่บานหมดครับ อุ้ย ยังดีที่มาทัน ยังดีที่มาทัน เขาดงใหญ่ เขาดงใหญ่ ยังดีที่มาทันครับ ยังดีที่มาทัน อุ้ย บานถิ่มก็มี อุ้ย เสียดายเด้ อุ้ย เขาดงใหญ่ เจอของดีแล้ว เจอของดีแล้ว เจอแล้วจ้ะ เจอของดีจ้ะ โอ้ ขะดงจ้ะ ขะดง เจอละโงกเหลืองหน่อยครับ สี่บานก็ตูมหนึ่ง บานแล้ว สรุปยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ พาทีมงานมาขึ้นเขาจรัสมื้อนี้ก็บ่ผิดหวังอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้หมานสารพัดเผิ้งเลยมื้อนี้ ได้เทิงขาลาย ได้เทิงเขาดงใหญ่ก็พ้อครับ แต่ก็ถือว่าเห็ดอยากห่างแน่ล่ะครับ แต่ก็หมานกันทุกคนเลยครับนี่ ถือว่าบ่ผิดหวัง พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเป็นขยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็หมานอีกคือเก่า สวัสดีครับ
กลับบ้านพร้อมกันกับ อส.
คนหายก็พ้อแล้ว นี่มาพ้อบ่าวเบสนำ สาวลิน
แม่บ่าวเบส
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็หาพ้อแล้วครับ คนหายครับ
มาเก็บเห็ดเราหลงทาง
มาพ้อช่วงบ่ายเกือบค่ำ
บ่าย 2 โมงครึ่ง
กลับแล้ว หายแต่มื้อวานข้ามคืนหนึ่ง มาพ้อแล้วครับ
แต่ว่าเราก็บ่แท้แล้ว เราเมื่อย
เตรียมของกลับรถแล้วครับ โอ้ เตรียมของขึ้นรถกลับบ้าน นี่ขนาด รส เพิ่นยังพ้อเห็ด